สวัสดีค่ะ วันนี้เล่นเกมเสร็จแล้วก็มาเปิดกล้อง ลุ้นน้องนะคะ น้องมี3สีเนาะส้มขาวแล้วก็ชมพูชมพู 10% แล้วก็สีขาวน่าจะ 40% แต่เราก็เปิดได้ส้มอยู่ดี <laughs> แต่มันน่ารักมากทุกคน เราชอบมาก หน้าตาน้องก็จะประมาณ น้องก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ เป็นน้องจิ้งจอก อันนี้ของเราได้เป็นสีส้มนะ หน้าน้องก็เป็นแบบพลาสติก น่ารัก แล้วก็ป้ายห้อยคอ เป็นป้ายแบบมงคลมงคลหน่อย ส่วนหางก็ขยับได้ อันนี้หางขยับได้และมีข้อต่อพับขึ้นพับลงได้หมดเลย นี่น่ารักใส่ปลอกคอมา เอามาวางไว้กับแก๊งเพื่อนๆของน้องๆ ดูตรงนี้เป็นแก๊งของน้องๆ จะได้ไม่เหงานะ อยู่กับน้องๆนะ อยู่กับเด็กๆนะเพื่อน <laughs> น่ารักเป็นสีส้มนะ ออกแนวสายมูนิดนึงนะ ใครชอบเป็นงานอาร์ตทอยเนาะ เราชอบนะ เปิดไว้น่ารักดี มารีวิวให้ดูความน่ารักของน้อง เจ้าขนปุยสีส้มของเรา อันนี้น่าจะชื่ออะไรไข่อะไรดีอะ ไข่แสบดีไหม <laughs> นี่เน่น่ารักปุกปุยมากครับ อันนี้กล่องของน้องนะคะ นี่แล้วก็รายละเอียดบอกว่ามีน้อง3สี เป็นสายมูหน่อยๆ นี่สายมูหน่อยๆ ปึ๊บเงินทองนะ น่าจะอันนี้น่าจะเงินทอง น่ารัก